ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ มินพากินพาเที่ยวนะครับ จะพามา วัด มรุกขนครนะครับผม ครับ มาชมกันอยู่ ด้านในนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาย่างไปนะครับ พี่น้อง ก็คือตรงนี้นะครับ สถานที่นะครับ จะอยู่จังหวัดนครพนมนะครับ ผม ครับ บรรยากาศนะครับ ผมของวัด สวยงามมากนะครับผม ช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับผม ครับ เราพา ย่างด้านในนะครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านในครับ สวยงามมากนะครับผม บรรยากาศกำลังดี ครับ ตามกันมาได้นะครับผม อยู่ จังหวัดนครพนมนะครับผม เอาสปาขันเบิ่งด้านไหนนะครับ
เข้าไปทางในแล้ว ระวังหน่อยเด้อน้ำคว่ำ
ครับผม ครับผม
น้ำคว่ำอย่าลืมอย่าลืมแค่เอาเอาทางมาเสร็จก่อน
ครับโอ้เข้ามาด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับผม สวยงามครับพี่น้อง อยู่ที่วัดพระธาตุมรุกขนครนะครับ ครับ ชมบรรยากาศนะครับ โอ้สวยมากครับ ครับ อันนี้รอบๆนะครับผมของเป็นพระธาตุนะครับผมประจำวันเสาร์นะครับ ด้านในสวยงามมากนะครับ นักท่องเที่ยวกลับมากัน เรื่อยครับนี่จะเป็นด้านในนะครับ ถ้าจะเป็นด้านนอก สวยงามมากนะครับ ผม จะเข้าไปนอกนะครับแบบนี้ครับมันบรรยากาศรอบนอกของวัดนะครับ ตามมาได้นะครับผมอยู่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ มันจะเป็นด้านนอกนะครับ
ของจากเดินคาถาสำหรับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้ได้มาแล้วถึงได้ได้ร่วมศรัทธาบุญร่วมกันที่วัดวัดนคร คนเติมเพิ่มตรงให้ได้ดีบุญที่มากที่มีเพิ่มขึ้นบุญที่ทำให้มีความสุขให้เราบริจาคไปทิ้งเช่นเข้าเราตน
ครับผม ครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ของด้านนอกของนะนะครับอากาศดีนะครับผมพี่น้องครับ
รับจากความดี บุญเป็นสีเสริมค่าสง่างาม
นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม
จะทำมากทำน้อยก็อยู่ที่ปัจจัยสี่น้อมถวายใจประสงค์
แต่จะเป็นโซนนะครับโซน แต่ละโซนนะครับอันนี้จะเป็นทาง
ควรจะช่วยรักษาการทำบุญบุญ
ให้ อาหารปลานะครับผม
ประเสริฐ แต่ยังรวยด้วยเงินทอง
บรรยากาศดีครับ พี่น้อง
ผู้การเป็นการเกิดขึ้นหลังหลังที่น้องสามอยู่ที่รับผู้
ครับ
ในการเข้ามาในที่
สวยงามบรรยากาศร่มรื่นครับผม
ตั้งแต่นั้นเป็นวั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 น
ครับ ข้างนอก นักท่องเที่ยวกับมาเที่ยวหลายนะครับช่วงนี้ครับ
เจริญพุทธคุณพระคุณสังฆคุณ
บรรยากาศดีครับ
องค์สามพระสารเป็นท่าเที่ยวพระธาตุที่เมืองนครโอกาสที่จะเชิญสำหรับพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ได้ร่วมกันพระทางบุญไว้ที่วัดพุทธนคร
มีน้ำตกน้ำนะครับผม
คุณเพียงต่างๆคุณญาติทา ทุกคนเหล่านั้นเคยสร้างสั่งสมกุศลคุณงามความดีมาแต่ปางก่อนเป็นชาติก่อน
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมินจะพาไปเที่ยวที่ใดนะครับชมติดตามกัน
ในการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสร้างบุญร่วมกันสร้างกุฏิวิหารการพระเจดีย์บำรุงศาสนาวัตถุร่วมกันมาในโอกาสที่ชาตินี้เวลานี้
ติดตามกันได้นะครับผม ทาง YouTube นะครับ ช่อง YouTube นะครับจะอยู่
บำรุงศาสนาวัตถุ
มินพาจินพาเที่ยวนะครับ
ร่วมกันที่วัดพุทธนคร
อ่าเพจ Facebook นะครับจะเป็น
ก็เป็นพระลาบุญที่สำคัญ
บ่าวมินคนขอนแก่นนะครับผมจังใดเฮามาพ้อกันคลิปหน้านะครับ
เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีที่มีหน้าที่
จังใดมื้อนี้มินก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ทำ ความบุญไว้ซึ่งบำรุงศาสนาเพื่อความ เจริญรุ่งเรืองจีรังกิจการตลอดไป ก็ขอให้ ทางของท่านนะครับขออนุญาตเปิดเจริญศรัทธาสาธุชนสายบุญครับกลับพระป่าลอยฟ้าก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาในการต่อยอดร่วมรายการบุญได้นะครับ จะได้นำรายชื่อรายนามชื่อสกุลยอดบุญของท่าน